ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผมช่องอัษฎาวุฒิบอนสีนะครับ ครับวันนี้เราก็มีบอนสีสวยๆมาแบ่งปันอีกเช่นเคยนะครับ ครับเดี๋ยวเริ่มต้นจาก ตู้ดารานพรัตน์ก่อนนะเอาแบบไซส์แม่พันธุ์ ให้นะครับผมนะครับ ครับเดี๋ยวเริ่มต้นจากกระถางแรกก่อน ถางนี้ก่อนเลยฮะใหญ่ๆนะครับ เอาแบบใหญ่ๆให้เลยนะครับนะครับ ครับดารานพรัตน์นะครับผม นะฮะ ดูไว้หลอดล่าสุด เขียวอ่อนๆนะครับผมนะครับ ครับกระถางนี้ปล่อยอยู่ที่ 450 นะครับผมนะครับ450 นะครับ กระถางนี้ก็ เหมือนกันครับ ใหญ่มากเลยนะฮะ นี่ใบเบี้ยวหน่อยนะครับเพราะเป็นธรรมชาติของเขานะฮะปะทะร้อนหน่อยนะครับ ครับกระถางนี้เอาไป 450 เช่นกันครับนะครับ ครับนี่ก็กระถางนี้ก็ 450 นะครับ ฟอร์มใหญ่ๆนะครับผมจะๆเลยนะครับผมเอาไปทำจำนวนนะครับ กระถางนี้ก็เหมือนกันนะครับผมด่างแบบนี้นะครับผมนะครับ นะฮะ ออกจากแผงๆหน่อยนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวพื้นดำเลยนะครับครับ 450 นะครับผมนะฮะ450 บาทนะครับกระถาง8นะครับผมนะครับดูนะฮะ กระถางละ450นะครับ คุณลูกค้าครับ กระถางนี้ใหญ่นะครับผมนะฮะ ดูนะฮะหลอดล่าสุดมาอีกแล้วนะครับผมนะครับ กระถางนี้ได้800นะครับผมนะครับ800 บาทนะใหญ่จัดกระถาง เป็นกระถาง10เลยครับผมนะครับ ตอนนี้นะฮะหัวเบลอแล้วครับ ต่อมาก็ เป็น กายแสงนะครับผมกระถาง8นะครับดาราประกายแสงนะครับ 1,700 บาทนะครับผม กระถางละ 1,700 บาทนะครับดาราประกายแสงนะครับ ต่อมาก็เป็น ปักษาพนาวันนะฮะ ไซส์ถัง8แล้วนะครับผม250นะครับ ต่อมาเป็นไม้เหลืองนะครับผมนะครับไม้เหลืองนะครับ ไม้ป้ายเหลืองนะครับผมนะครับเป็นไม้เมล็ดนะครับผมนะครับ กระถางละ150ครับผมอันนี้ไซส์ใหญ่หน่อยนะครับขอ200นะครับผมนะครับ กระถางนี้นะครับขอ200 บาทนะครับผมนะครับ กระถางนี้ก็150 บาทนะครับนะครับเป็นไม้ ด่างเหลืองนะครับผมนะครับ ออกใบไทยนะครับผมใบยาวว่าไง ครับ ครับดูหลอดใหม่นะครับผมหลอดใหม่ ดาราประกายแสงนะครับ 1,700 บาทนะครับดาราประกายแสงนะครับ ตัวนี้หน้าตรงปกเลยนะครับทั้งสองต้นเลยนะครับ ครับต่อมาเป็นบอนใบหอกนะครับผมนะครับ บอนใบหอกนะครับ ตัวนี้เก่งนะครับผม เหมือนจะชักใบสั้นนะครับ ท้ายน้องจะออกดอกทั้งนั้นเป็นหน่อนะ ครับกระถางนี้นะครับได้อยู่ที่ เอาไป350นะครับผมนะครับ ต่อมากระถางนี้นะเป็นแม่พันธุ์นะครับผมนะครับ เป็นแม่พันธุ์นะครับขออยู่ที่550นะครับผม550 บาทนะครับผม กระถางนี้นะคุ้มๆเลยนะครับผม นี่ก็ ไม้ไม่ทราบชื่อนะครับผมอยู่กับผมมานานแล้วนะครับผมนะครับใครต้องการรับน้องไปเลี้ยงนะครับอยู่ในกระถาง8นะครับผม ออกจะใบหอกกระเบนชมพูหวานๆนะครับผมโชว์กระดูกนะครับผมนะครับ กระถางนี้นะครับได้อยู่ที่250นะครับผม <coughs> นี่ก็ทศกัณฐ์นะครับผมเป็นไม้เมล็ดนะฮะออกดอกอีกแล้วครับนะฮะ <coughs> ตอนนี้เก็บดอกยากมากเลยครับผมเพราะว่าอากาศร้อนจัด ดอก จะค่อนข้างที่จะเสียเยอะครับผมนะครับนี่ก็ใบหอกนะครับผมนะฮะออกใบหอกนะครับ เป็นบอนป้ายนะครับผมนะครับดูนะฮะ ใบหอกทรงแบบ เริ่มเข้าทรงแล้วฮะ ครับไม้ต้นนี้เคยออกดอกไปแล้วครั้งนึงนะครับผมนะครับปล่อยให้อยู่ที่ไซส์ใหญ่เลยครับ450นะครับ นี่ก็เป็น ไม้ไม่ทราบชื่อนะครับผม อยู่มานานแล้วนะครับผมนะฮะ อาจจะโดนใจบางคนนะครับ เอาไปทำจำนวนได้เลยนะครับผมนะครับ เป็นไม้ด่างแดงนะครับผมนะครับเป็นไม้ด่างแดงนะครับ กระถางนี้นะฮะ ออกใบโพ ออกนิดๆนะครับผมนะครับ กระถางนี้เอาไปอยู่ที่ วันนี้นะเอาไป350พอครับผมนะครับ ครับนี่ก็ได้ไม้ ไม่ได้มานานแล้วนะครับผม ทรงใบเขาออกดอกไปทิ้งลูกค้า ใบเขาจะยาวนะครับผมนะครับ ใบเขาจะยาวแบบนี้นะดูนะ ครับกระถางนี้ให้อยู่ที่350นะครับน้องอยู่ในถัง8นะครับใครที่ชอบไม้ จะว่าใบหอกก็ไม่ได้นะครับผมเพราะว่าน้องจะ มีหู เป็นใบไทยใบยาวนะครับผมนะครับเป็นไม้โบราณที่ไม่ทราบชื่อนะครับผม350นะครับผมนะครับ <coughs> ดูนะดูใบยาว ครับคือติดป้ายนิดๆนะครับผมนะครับ ผมยังไม่ค่อยเจอแบบป้ายฮาร์ปนะครับผมนะฮะแต่ก็อยู่กับผมก็ จนออกดอกแล้วก็ ดอกเสียครับผมนะฮะเดี๋ยวไปไล่ดูนะครับผมนะครับ350นะครับผมนะครับ ต่อมาเป็นปีศาจแดงนะครับผมนะครับปีศาจแดงนะฮะกระถาง6นะครับผมนะครับ หลอดใหม่นี่อย่างจึ้งเลยนะครับผมนะครับหลอดใหม่ดูนะครับ ดูนะฮะ ครับกำลังเก่งนะครับผมนะครับ350นะครับปีศาจแดง นี่ก็ไม้ไม่ทราบชื่อนะครับผม เป็นไม้ โชว์กระดูกนะครับผมนะฮะออกใบหอกนะครับผมนะฮะ กระถางนี้นะครับเอาไปอยู่ที่200 บาทนะครับผม200 บาทนะไม้หัว งานหัวครับผมอันนี้ครับงานหัวนะครับหัวใหญ่ครับ กระถางนี้ก็ ใบหอกใบใหญ่นะครับผมนะครับลายไทยนะครับอยู่ที่150นะครับผมกระถางนี้นะ ต่อมาเป็นไม้ใบกลมนะครับผมไม้ใบกลม ไม้ใบกลมนะครับ กระถางนี้นะครับ เป็นลูกไม้นะครับผมเป็นลูกไม้นะครับ กระถางนี้เอาไป100 บาทนะครับผมนะครับกระถาง6แล้วครับนะฮะ ต่อมาก็กระถางนี้นะครับผมนะครับ เป็นไม้เมล็ดนะครับผมเป็นไม้เมล็ดนะครับ เป็นแยกหน่อด้วยนะครับผมนะครับเป็นไม้เมล็ดดูนะครับ ไม้ดำด่างแดงนะครับผมนะครับ กระถางนี้นะครับเอาไปอยู่ที่150 บาทนะครับผมนะครับ ต่อมากระถางนี้เป็นบอนใบหอกนะครับผมเป็นบอนใบหอกนะฮะ ครับกระถางนี้นะครับ ได้อยู่ที่200 บาทนะครับผม200 บาทนะครับกระถางนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับขอสักครู่นะฮะไม้มันเบียดกันนะครับผมต้องระบายไม้ แบ่งปันให้นะครับครับ ไม้หน้านี้นะครับผมนะครับ เป็นแม่พันธุ์นะครับนี่ก็ติดดอกเพิ่งจะผสมไปนะครับยังไม่ได้ทำนะครับเดี๋ยวลูกค้าไปทำเลยนะครับผมนะฮะแบ่งให้นะครับกระถางนี้นะฮะไซส์ใหญ่แล้วครับนะฮะ ดูนะครับเนี่ยหลอดล่าสุดของเขานะฮะ นะครับนี่หลอดใหม่นะครับผมนะครับ กระถางนี้เอาไปอยู่ที่โอ้โหพ่อค้าชนกล้องนะครับผม เอาไป350นะครับผมนะครับ เบญจรงค์น้ำทองนะครับฟอร์มกอนะครับผมนะครับกระถาง6ล้นๆแล้วครับผม150 บาทนะครับเบญจรงค์นะครับเบญจรงค์น้ำทองนะครับ ตอนนี้มี2ต้นนะฮะดูนะฮะดูหลอดใหม่เดี๋ยวให้ลูกค้าดู ครับ หลอดใหม่นี่เหลืองทองเลยนะครับผมนะฮะแต่ยังติด อยู่นะครับ กัดสีเลยนะครับผมเม็ดสีสวยนะครับผม150 บาทนะครับอันนี้2ต้นใหญ่ๆนะครับผมต่อมาก็เป็นอีก ผมก็ <coughs> ลำบากครับผมถ้าใครเอาก็ลำบากแพ็คหน่อยนะครับมันจะสูงนะฮะถ้าเอาต้นเดียวก็จะนะก็ยิ่งลำบากใหญ่แต่ก็จะขายนะครับผมนะฮะเพราะน้องใหญ่แล้วนะครับผมนะฮะ กระถางนี้ก็150นะครับผมเบญจรงค์น้ำทองนะครับผมนะครับ อันนี้เฮงหลายนะครับผมลูกเต็มกอเลยนะครับใครต้องการนะครับผมเอาไปแยกหน่อนะครับผมนะครับ หน่อก็2หน่อ3หน่อนะครับผมไม่รวมหัวนะครับผมเฮงหลายนะครับผมนะครับดูนะฮะตัวพาเทลด่างเหลืองนะครับผม350นะครับผมนะครับ มณีล้อมเพชรใบหอกนะครับผมนะครับมณีล้อมเพชรออกทรงใบหอกนะครับเป็นเขียวขี้ม้านะครับป้ายแดงชมพูนะครับผมนะครับกระถางนี้เอาไป50 บาทนะครับผมนะครับ นี่ก็มณีล้อมเพชรนะครับผมนะครับมณีล้อมเพชรอันนี้หน้าเดิมนะครับผมนะครับ หน้าเดิม ให้อยู่ที่ เอาไป30 บาทนะครับผมนะครับ F หลายๆต้นหน่อยนะครับเพราะว่าค่าส่งอาจจะ50 บาทเหมาๆนะครับสำหรับท่านที่โอนนะครับนี่ก็มณีล้อมเพชรนะครับผม30 บาทนะครับผมนะครับด่างดีมากนะครับผมพ่อแม่เทพๆเลยนะครับ ราคาน้องลงก็ต้องขายตามกันนะครับนะฮะ อันนี้ก็เป็นเขียวขี้ม้านะครับผมมณีล้อมเพชรนะครับผม ได้อยู่ที่ <coughs> กระถางนี้เอาไป30 บาทนะครับผมนะครับเป็นออกใบหอกไปแล้วนะครับผมนะฮะ ชายชนนะครับผมชายชนนะครับเป็นตัวเตี้ยนะครับผมเป็นตัวคอมแพคนะครับกระถางนี้20 บาทนะครับผมนะครับ ดูนะฮะมีแบ่งอยู่หลายกระถางอยู่นะครับผม20 บาทนะครับแดงทุกใบนะครับผมนะครับ กระถาง4นะครับผมนะฮะผมก็ ขายได้เท่านี้แล้วครับผมนะฮะเพราะไม้ก็มี ไม่เยอะนะครับช่วงนี้ <laughs> อ่ะกระถางนี้นะครับเป็นไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ดนะครับกระถางนี้เอาไปอยู่ที่80 บาทนะครับผมนะครับไม้เมล็ดนะครับ80 บาทนะครับไม้โชว์กระดูกนะครับผมกัดสีนะครับไม้ด่างนะฮะ <coughs> อันนี้เป็น กระบี่ในร้อยนะครับผมกระบี่ในร้อยนะครับผม นะฮะ ด่างดีนะครับผมนะครับ50 บาทนะครับผมกระบี่ในร้อยนะครับ เป็นบอลใบหอกนะครับผมนะครับ ขึ้นกระถาง6ไปแล้วนะครับบีในร้อย ดูนะฮะ50 บาทนะครับผมนะครับ ครับอันนี้ไม้ด่างนะครับผมนะครับ ออกใบกลมนะฮะใบกลมป้อมนะครับผมแล้วด่างดีด้วยนะเป็นไม้เมล็ดนะครับผมนะครับดูนะฮะ ดอกมันเพิ่งทิ้งไปครับผมกระถางนี้นะครับผมหลอดใหม่แทงขึ้นมายังไม่กลางนะครับผมนะฮะ กระถางนี้ด่างสวยมากเลยนะครับผมนะครับ กระถางนี้ขออยู่ที่150 บาทนะครับผมนะฮะไม้หัวใหญ่แล้วครับผมไม้ออกดอกนะฮะ ครับต่อมาก็ ศิลาหุ้มทองนะครับผมนะครับไม้ยุบตัวไปนะครับผมแล้วก็แทงขึ้นมาใหม่นะไม้เลี้ยงนอกตู้ครับผมกระถางนี้ ครับได้อยู่ที่100 บาทนะครับผมนะครับอันนี้เป็น เกล็ดมณีครับแทงขึ้นมาใหม่นะครับผมนะฮะไม้งานหัวนะครับผมเกล็ดมณีนะครับผมนะฮะ50 บาทนะครับผมนะครับ ต่อมากระถางนี้เป็นไม้เมล็ดนะครับผมนะครับไม้เมล็ดนะครับ เป็นใบไทยใบเป็นคลื่นเลยนะครับผมและด่างเหลืองนะครับผมและมีเม็ดสี น่าจะเป็นลูกของเพชรราชานะครับผมกับศิลาหุ้มทองนะครับ นะผมเห็นว่า หลอดใหม่มาแล้วเนาะนะครับไปอยู่กับทุกคนได้เลยนะครับผมกระถางนี้เอาไปอยู่ที่ ขอ80 บาทนะครับผมอันนี้ก็เป็นพันธุ์เดียวกันนะครับผมไม้เก่านะครับผมนะฮะออกใบหอกนะครับอันนี้ก็งานหัวนะครับผมนะครับได้อยู่ที่150 บาทนะครับผมนะครับก้านดำปิดเลยนะครับ โอ้ผมเอาปีศาจแดงออก น้องมันอยู่ในตู้นะครับผม เนี่ยอันนี้หลอดใหม่นะครับผมหลอดใหม่ล่าสุดนะครับ ปีศาจแดงกระถาง8นะครับผมลูกค้านะครับปล่อยให้อยู่ที่350นะครับผม350นะครับปีศาจแดงนะครับ ต่อมานี่ก็เป็น งานใบกลมนะครับผมนะครับงานใบกลมนะเป็นลูกของวันเสาร์นะครับผมเป็นลูกของวันเสาร์นะครับกระถางละ เอาไปกระถางละ90 บาทนะครับผม90 บาทนะครับผมกระถาง4นะครับผม นะครับ ดูนะครับ อันนี้กระถาง4นะครับพ่อค้าบอกว่ากระถาง4นะครับผมไม่ได้เอามาชนกล้องนะครับตามที่เขาบอกนะครับผมนะครับว่าดูไว้มันใหญ่นะครับ ก็ ผมก็บอกนะครับว่าเป็นกระถาง4นะครับผม นะครับเป็นไม้ด่างนะครับผมนะครับเป็นงานใหม่ๆของผมนะครับผมเป็นมีด เป็นผสมจากวันเสาร์นะครับผมนะครับเป็นไม้ก้านแข็งนะครับผมไม้ใบกลมนะครับแล้วก็ผสมกับบอนด่างนะครับผมนะครับกระถางนี้นะครับผมนะครับ นะได้อยู่ที่90 บาทนะครับผมนะครับ ดูนะฮะ น้องอยู่ในตู้นะฮะ ก็เลย ก้านอ่อนนิดนึงตอนนี้นะครับผมเพราะว่าตากแดดนะครับครับ90 บาทนะฮะดูเนื้อด่างเอานะครับผมนะครับว่าจะไปต่อกันได้ไหมครับผมนะครับ ต่อมากระถางนี้นะครับผมเป็นมหาโชคมหาลาภเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับผมมหาโชคมหาลาภพัฒนาไปถึงใบหอกแล้วนะครับผมนะครับไอเราจะมาหลอกขายก็ไม่ได้หรอกครับเพราะว่า พวกแม่มีดแม่เดียวกันน่ะเขาก็ยังใบป้อมกลมอยู่นะครับผมแต่ตัวนี้เป็นใบหอกมาแล้วผมดูจนนิ่งเลยนะครับผมนะครับใครจะเอานะครับผมนะฮะมหาโชคมหาลาภนะครับผมด่างประมาณนี้นะครับผมนะครับได้อยู่ที่350 บาทนะครับผม350 บาทนะครับเป็นตัวแผงแล้วกันนะครับผมนะครับ ต่อมาเป็นกิเลนนะครับผมกิเลนนะครับกิเลนกระถางนี้นะครับผมนะครับจับตากแดดอยู่นานแล้วนะครับผมนะครับไม้แข็งนะครับผมเนี่ย350นะครับกิเลนนะครับผมเป็นบอนใบหอกนะครับ ครับนี่กระถางนี้ก็เป็น ปีศาจแดงนะครับผมนะครับวันนี้ให้อยู่ที่ ติดแผงไปแล้วนะครับผมนะครับหลอดใหม่มาเลยรับประกันว่าด่างเทพแน่นอนนะครับคุณลูกค้าเห็นไหมครับมีชมพูปนหลอดมาเลยนะครับผม นะฮะไม่มีหลุดป้ายนะครับปีศาจแดงกระถางนี้นะครับได้อยู่ที่250 บาทนะครับผมกระถาง6นะครับผมนะครับ ต่อมาเป็นไม้ใบกลมนะครับเป็นบอนที่มีหน้าแข้งนะครับผมนะครับแบ่งอยู่ที่90 บาทนะครับผมนะครับ อ่ะกระถางนี้น้องเพิ่งมาใหม่นะครับเพิ่งเข้าสวนมาเมื่อวานนะครับผมเป็นแยกหน่อนะครับผมนะครับ นะ ไม้เป็นหน่อนะครับผมหน่อหอกม่วงนะครับผม หอกม่วงลายนะครับผมนะครับ ม่วงลายไม่ดูนะครับผม คือจะ ผมว่าเขาคล้ายๆกับกระบองท้าวเวสสุวรรณนะแต่ไม่ใช่นะครับอันนี้ยังไม่มีชื่อนะครับผมใครต้องการที่จะ เอาไปทำต่อนะครับไม้หน่อได้ชิ้นเขี้ยวมาเพียบนะครับผมนะครับ นะฮะกระถางนี้นะผม บอกตรงๆเลยนะครับยัง มาเมื่อวานนี้ครับผมแข็งแรงมากนะครับผมนะครับกระถางนี้เอาไป350เท่านั้นนะครับผมนะครับแต่ถ้า ผมก็อยากได้พันเหมือนกันพันนี้ฮะ ครับต่อมาเป็น ไอ กิจรามันนะครับผมกิจรามันนะครับได้อยู่ที่450นะครับผมนะครับกิจรามันนะครับคือถ้าไม้ไซส์ใหญ่ขนาดนี้ผมต่ำกว่านี้ไม่ได้ครับเจ้าของไม้ นะครับกิจรามันครับ450นะครับผมกำลังเก่งเลยนะครับผมกิจรามันนะครับ450 บาทนะครับผมนะครับ ต่อมาเป็นบอนใบหอกนะครับผมใบหอกด่างนะครับผมนะฮะใบหอกด่างกระถางนี้อยู่ที่150นะครับผมนะครับ นี่ก็ใบหอกด่างนะครับผมเอามาให้เห็นกันวันนะวันนั้นไลฟ์กลางคืนนะดูไม่ค่อยชัดนะครับผมนะครับไม่ใช่หางหงนะครับเป็นไม้เมล็ดนะครับผม ดูนะฮะ ครับ หางหงผมรู้ครับผมนะครับ ครับอันนี้ไม้เมล็ดเอาลองลุ้นดูนะครับผมขออยู่ที่เอาไป50 บาทพอครับผมกระถาง4นะครับผมนะครับ กระถางนี้นะครับเป็นแยกหน่อนะครับผมเป็นแยกหน่อนะฮะเป็นไม้เมล็ดนะครับ โตขึ้นมีเม็ดสีนะครับผมนะฮะคล้ายกับ อะไรอะ เพชรสุวรรณโชตินะครับผมนึกไม่ออกบอนไม้แลตัวเก่ากระถางนี้150นะครับผมนะฮะวันนี้ ครับกระถางนี้เป็น ใบหอกนะครับผมใบหอกด่างนะครับ คลิปนี้แบ่งให้อยู่ที่350นะครับดูหน้าไม้เอานะครับผมนะครับ กระถางนี้ก็ใบหอกนะครับนะฮะใบหอกเป็นไม้เมล็ดนะครับผมนะครับ เป็นไม้เมล็ดนะครับกระถางนี้เอาไปอยู่ที่ หลอดใหม่มานี่เหลืองมาเลยนะครับผมนะครับ กระถางนี้เอาไป250นะครับผมนะครับ โอ้อันนี้ ไม่ไปนะครับผมนะครับ อะไรนะ สีสาครนะครับผมงงเอาไป100 เดียวครับผม150ไม่ไปนะครับขายเท่าทุนนะครับเป็นไม้รับมานะครับผม รับมาเข้าสวนนะครับสีสาครแต่ก่อนแล้วราคาจับต้องลำบากนะครับเอามาดูไม้ด่างกระถางนี้นะครับผมนะครับไม้ด่างกระถางนี้นะเป็นตัวป้ายม่วงนะครับผมนะครับ นะพื้น เฮ้ย ไม่รู้ป้ายม่วงหรือป้ายเขียวนีออนนะครับผมนะครับเป็นบอนใบหอกนะครับ กระถางนี้เอาไป150 บาทนะครับผมนะครับ ตัวนี้นะครับผมกำลังมาแรงนะครับผม กระถางนี้นะครับ <coughs> เป็นไม้เมล็ดหน้าแบบนี้นะครับผมเป็น ทองสนิมนะครับผมนะครับแล้วก็เป็นบอนป้ายนะครับผมนะฮะเขาขายกันอยู่700-800ขึ้นนะครับฟอร์มเล็กๆนะครับ อ่ะ วันนี้นะครับผมแบ่งให้อยู่ที่ เอาไป350นะครับผมนะครับ350 บาทนะครับผมนะครับ กระถางนี้นะครับเป็นไม้ด่างขนนกนะครับผมนะครับด่างขนนกเป็นบอนใบหอกนะครับ กระถางนี้150ตัวนี้เป็นแยกหน่อนะครับผมนะครับ นี่ก็เป็นแยกหน่อนะครับได้มา2หน่อนะครับผมนะฮะด่างขนนกนะครับผมเป็นบอนใบหอกนะครับกระถางละ150 บาทนะครับ กระถางนี้ไม่ทราบชื่อนะครับน้องมีหูนะครับเป็นบอนใบหอกนะครับผม นะฮะ4ใบ1หลอดนะครับผมนะครับ กระถางนี้ก็150 บาทนะครับผม <coughs> ไม้ใบกลมนะครับผมไม้ใบกลมนะครับ100 บาทนะครับผมนะครับปลาคาร์ฟนะครับอยู่ในกระถาง6นะครับผมไม้ใบกลมนะครับด่างหลายสีมากเหลือเกินนะครับกระถางนี้น่าเก็บเหลือเกินนะครับ สวยยังก็เทพกาลเวลาเลยนะครับผมนะครับหรือว่าเทพจุตินะครับผมนะครับ กระถางนี้ผมว่าสวยกว่าเทพจุติด้วยครับนะฮะกระถางนี้เอาไป100 บาทนะครับผมนะครับพ่อค้า เริ่มลิ้นพันกันแล้วไม่ได้กินกาแฟนะครับไลฟ์แต่เช้านะครับ กระถางนี้นะครับเป็น เอาขายใบไม้ไม่เล่นแล้วกันนะสบายใจนะครับไม่ต้องเป็นบอกว่าเป็นราคาลุยไฟแล้วครับผมนะครับกระถางนี้นะครับ250นะครับผมนะครับ <coughs> ผมว่ามันได้มาถูกกันนะราคาลุยไฟ นี่ก็เหมือนกันนะครับผมนะครับ ไม้เมล็ดนะครับผมนะครับไม้เมล็ดนะครับผมนะฮะ250 บาทนะครับผมนะครับต่อมาเป็นบอนใบหอกนะครับผมใบหอกกระถางนี้นะครับ ได้อยู่ที่150 บาทนะครับผม150 บาทนะครับเป็นบอนป้ายนะครับผมใบหอกนะฮะ ต่อมากระถางนี้นะครับผมดูนะฮะ กระถางนี้เอาไป วันนี้เอาไป350 บาทนะครับผม350 บาทนะใบหอกกระถางนี้นะครับผม กระถางนี้ก็350 บาทเหมือนกันนะครับไม้หน้าโคตรสวยเลยนะครับผมนะครับ กระถางนี้นะครับ350 บาทนะไซส์ใหญ่แล้วด้วยนะครับผมสองกระถางนี้นะครับ นะ350 บาทนะครับผม อันนี้เป็นไม้เมล็ดที่สวนนะครับผมนะครับ ดูนะครับผมนะครับ ด่างแบบนี้นะครับผมนะครับ ครับให้อยู่ที่350นะครับผมยังลงไม่ไหวนะครับผมนะครับกว่าจะได้หน้าแต่ละหน้านะครับผมนะฮะเป็นบอนใบไทยมีเม็ดสีนะครับผม เป็นบอนป้ายนะครับผมนะฮะ กระถางนี้แล้วดันป้ายออกม่วงนะครับผม นะครับป้ายออกม่วงๆเลยนะครับผมนะครับ อ่ะกระถางนี้นะครับพุทธไทยสวรรค์นะครับผมพุทธไทยสวรรค์นะครับแบ่งอยู่ที่450 บาทนะครับอันนี้เป็นไม้ที่มีดแรกของ เขานะครับผมเจ้าของสิทธิ์นะครับผมนะฮะ ผมว่าโคตรถูกเลยนะครับผมขายเท่าทุนนะครับ450 บาทนะครับประมูลมานะครับผม ประมาณนี้อะไรนะจอมขมังเวทนะครับผม วันนั้นผมลืมชื่อเขานะครับผมจอมขมังเวทนะครับเอาวันนี้ให้อยู่ที่ เดี๋ยวที่ดูหลอดใหม่นะครับ ได้อยู่ที่มา350แล้วนะครับจอมขมังเวทนะครับผมเนี่ย ขอสัก390 บาทนะครับผมจอมขมังเวทนะครับผมนะครับ ผ่าจากใบไผ่นะครับผมนะฮะใบไผ่นะฮะใบไผ่ป้ายนะครับผมนะครับ2 ใบ 1 หลอดนะครับผม <coughs> นะครับ2 ใบ 1 หลอดนะฮะ ไผ่ บางครั้งอ่ะ มันจะแผงขึ้นมาก็เอาเรื่องนะครับผมและโคตรสวยเลยนะครับผมนะครับ ไผ่กระถางนี้นะครับผมนะครับ2 ใบ 1 หลอดนะครับสะโพกข้างซ้ายนะครับผมมองจากตรงนี้นะครับ แล้วไม่รู้ว่าจะยังเป็นไม้เมล็ดอยู่นะครับผมนะครับเป็นบอนใบไผ่นะครับผมนะฮะ ปกติแล้วจะเจอแต่ใบหอกที่มีสะโพกนะครับอันนี้ไผ่นะครับผมผมรับประกันว่าเป็นไผ่นะครับผมนะครับไผ่ด่างนะครับผมนะครับกระถางนี้นะครับ เห็นแก่ความแปลกและก็สวยนะครับผมเอาไปอยู่ที่250 บาทนะครับผมนะครับ 22 นาทีนะครับผมนะครับวันนี้เดี๋ยวแข่งกับพวกกบบอนสีหน่อยนะครับผมนะครับไม่รู้ว่าจะขายได้สักต้นหรือเปล่านะครับพ่อค้านะครับผมนะครับ นะอ่ะเป็นบอนใบหอกนะครับผมใบหอกกระถางนี้ผมให้อยู่ที่150 บาทน้องอยู่ในกระถาง6แล้วนะครับผมนะครับ อ่ะอันนี้นะครับผมอย่างสวยนะครับผมนะครับ นะเขาไลฟ์สดกันนะ อันนี้เป็นทองสนิมปนชมพูนะครับผมนะครับโตขึ้นนะฮะ กระถางนี้นะครับเป็นบอนใบหอกนะครับขออยู่ที่150 บาทนะครับผมนะครับเป็นหน่อนะครับผมนะครับอันนี้ดูนะครับ หน่อนี้นะครับ หน่อนี้นะครับ หน่อนี้เริ่มป้ายหลายสีมาแล้วนะครับผมนะครับผมรับประกันว่าตอนโตโคตรเก่งเลยนะครับผมนะแต่ตอนนี้เราขายไม้เราไม่มีต้นแม่ให้ดูนะครับผมต้นแม่นะครับล้มจอมไปนะครับผมนะครับ กระถางนี้นะครับได้อยู่ที่หน่อละ150 บาทนะครับผมนะครับอันนี้เป็น แหลมสิงห์นะครับผมแหลมสิงห์ก็เป็นบอนใบหอกนะครับแหลมสิงห์ตับอันธพาลคลองเมืองนะครับผมได้อยู่ที่250 บาทนะครับ ลงไม่ได้ครับผมมา250 บาทแล้วนะครับเป็นไม้แลตัวเก่าว่างั้นนะครับผมตับอันธพาลคลองเมืองนะครับผมนะครับ250 บาทนะครับผมนะครับแหลมสิงห์นะครับ อ่ะกระถางนี้นะครับผมเป็นบอนใบหอกนะครับ คล้ายกับมณีสายชนนะครับผมนะครับกระถางนี้ก็150 บาทนะครับผมนะครับ ต่อมาเป็นบอนใบกลมนะครับเป็นบอนป้ายนะครับผมไม้จำนวนผมเองนะครับผมนะครับเป็นลูกของ มนตามหาสมุทรนะครับผมนะครับ คือน้องมีความด่างที่ ปกติเราจะด่างดำนะครับ พื้นออกชมพูนะฮะ อันนี้มีป้ายเข้านะครับผมต้นนี้นะ และตัวนี้หลอดออกเขียวอ่อนๆผมว่าเสด็จครับผม50 บาทนะครับกระถางนี้นะครับผมนะฮะ กระถางนี้เป็นบอนใบหอกนะครับผมนะครับ ดูหน้าไม้เอานะครับผมนะครับ150 บาทนะครับผมนะครับ คือถ้าเกิดว่าเก็บต้นใหญ่ไม่ไหวเก็บต้นเล็กนะครับผมนะครับแล้วดูหน้าไม้เอานะครับผมผมรับประกันว่าถ้าหน้าไม่เทพไม่ผ่านะครับผมนะครับ ใบหอกกระถางนี้นะครับ150 บาทนะครับผม เป็นหอกม่วงนะครับ กระถางนี้นะครับ เป็นหอกม่วงนะครับผมนะครับ หอกม่วงนะครับผมนะครับ กระถางนี้นะครับ อ่ะกระถางนี้นะครับมนตา กฤษณมนตานะครับผมนะครับ กระถางนี้นะครับ ได้อยู่ที่750 บาทนะครับผมนะครับ เป็นชื่อลอยนะครับผมนะครับ ต่อมาเป็นไอรักนะครับผมไอรักกระถางนี้นะครับ ไอรักกระถางนี้นะครับ อยู่ที่450 บาทนะครับผม450 บาทนะครับ ไปไม่ไปไม่เป็นไรนะครับผมนะครับ คือไม่ต้องท้อพ่อค้าก็บอกตัวเองนะไม่ต้องท้อนะครับ เดี๋ยวก็ต้องมีเจอเจ้าของสักวันนะครับ เพราะว่า เล่นตามกระแสกันนะครับผมนะครับ อ่ะกระถางนี้นะครับ สีจะอยู่ในกระถาง6นะครับผมนะครับ แต่กระถางนี้โคตรเก่งนะครับ ผมโตขึ้นนะครับ ไม่ไปใช่ไหมครับ เอาอยู่ที่290เหมือนเดิมแล้วกันนะครับ ผมคงให้ไม่ได้นะครับ นี่ก็ใบหอก หอกกระถางนี้นะครับผม ใบทิ้งนะครับ เอาเพิ่งมานะครับ ใบทิ้งก็ เอาออกเลยครับ อากาศร้อนนะครับผม ใบหอกกระถางนี้ขายอยู่ที่350นะครับผมนะฮะกระถาง8นะครับผม หอกกระเบนนะครับผม อ่ะ กระถางนี้นะครับผม เจ้าสาวนะครับผม เจ้าสาว40 บาทนะครับผม เจ้าสาวครับผม เจ้าสาว40 บาทนะครับผมนะครับ เป็นบอนที่มีหน้าแข้งนะครับผมนะครับ เป็นไม้เมล็ดนะครับผม กระถางนี้เอาไป200 บาทนะครับผมนะครับ เป็นบอนป้ายนะครับผมบอนด่าง ใบหอกกระถางนี้นะครับผมนะครับ ไม้แยกหน่อนะครับผมกระถางนี้นะครับ เอาไปที่450 บาทนะครับผมนะครับ ด่างแบบด่างเทพแล้วนะครับผมนะครับ ทายาทอสูรนะครับผมนะครับทายาทอสูรนะด่างนีออนนะครับผมนะครับ150 บาทนะครับผม ใบหอกกระถางนี้นะครับผมนะครับ ได้อยู่ที่450 บาทนะครับผม450 บาทนะครับ ใบหอกกระถางนี้นะครับ นี่มานี่ ครับนี่ก็ใบหอกนะครับผมนะครับใบหอกกระถางนี้นะครับเดี๋ยวลองปล่อยดูนะครับผมนะครับ เป็นหอกไม้เหลืองนะครับผมนะครับกระถางนี้เอาไปอยู่ที่200 บาทนะครับผม200 บาทนะครับ ใบหอกกระถางนี้นะครับผมนะครับใบหอกกระถางนี้นะครับ วันนี้ให้อยู่ที่450 บาทนะครับผม450 บาทนะครับใบหอกกระถางนี้นะครับ450 บาทนะครับน้องไซส์ใหญ่แล้วนะ เป็นแม่พันธุ์แล้วนะครับผมนะครับ450 บาทนะครับผมนะครับ อันนี้ก็หอกนะครับผมหอกเหลืองด่างป้ายเหลืองนะครับผมอย่างก็ไอ อะไรนะ ลืมชื่อเขาแล้วไม้ใหม่นะครับผม เป็นบอล พื้นเขียวป้ายเหลืองนะครับผมนะครับ นี่ด่างเต็มดุมเลยนะด่างกำลังดีนะครับผมนะครับกระถางนี้เอาไป200 บาทนะครับใบหอกนะครับ ครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงให้ที่ดูจนจบคลิปนะครับผมนะครับ โอ้โห นี่ก็ใบหอกนะครับกระถางนี้นะฮะเอาไป150นะครับผมด่างทองสนิมนะครับผมนะครับ ไม้เมล็ดที่สวนนะครับผมนะครับ กระถางนี้เอาไป250นะครับผม250 บาทนะครับ โดนแดดเลียจัดนะครับผม เลียจนแบบซีดเลย จากเหลืองนะครับ เขาไม่ขายกันแล้วนะเขาไม่เล่นกันแล้วล่ะมณีล้อมเพชร โอ้เสียดายหน้าไม้นะจริงๆนะ200 บาทนะครับผมมณีล้อมเพชร เกล็ดมณีนะครับผมนะครับ50 บาท กระบี่ในร้อยนะครับผมไซส์ใหญ่ๆนะครับผมกระบี่ในร้อย ได้อยู่ที่50 บาทนะครับผม ครับวันนี้ขอ สวัสดีนะครับ094นะครับ729 4385นะครับ